สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่ที่สยามสแควร์
ม้วนตัวฉัน
หมุนทำไมวะ
ม้วนตัวฉันทำไม
วันนี้เราอยู่กอง Make It Right เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปพบกับนักแสดง ขอแป๊บนึงนะนี่เป็นพิธีกร ภาคสนาม
เข้าสนามเข้าสนาม
จำเป็น เดี๋ยวเราจะไปหาใครก่อนดีแป๊บนึงนะ
หมุนก่อนหาก่อน
หมุนก่อนหา เราเจอแล้วครับ เราเจอคนที่เล่นเป็นเป็นใครดีวะ ที
เออ
ทีกับ เอาเอาทีก่อนแล้วกัน
เอาทีก่อนละกันอ่ะให้น้อง
ไป น้องหลบไป
ให้น้องอยู่ตรงกลางให้น้อง
ให้น้องให้เออให้น้องให้ให้ให้น้องตรงกลาง เป็นไงมาไง วันนี้เอาจริงมากรุงเทพ เมื่อวานหรือวันนี้
เมื่อวาน
เมื่อวานผู้ผู้กำกับของเรานะครับเมื่อกี้ มาเมื่อวานเราตื่นกี่โมงวันนี้
เรา เออ เจ็บคอบูมเจ็บคอเดี๋ยวนี้แปลให้บูมเอง
อ๋อบูมเจ็บคอ บูม
บูมไหน
บูมไหนอะบูมไหนมีพีคด้วยอะ
อ่ะมีพริกด้วยนะพริก
เข้ามาเข้ามา
บูมไหนไฟแรงเปิด
เออต้องบูมพีคอยู่ด้วยกันหน่อย พีค บูมพูดบูมพูดไม่ได้
ครับ
ช่วยเป็นล่ามให้หน่อย
จัดมา
ฮะ
จัดมาประโยคนึง จะให้พูดอะไร
อ๋อบูมบอกว่า
บูมขอตัวไปกินข้าวก่อนได้ไหม
อ๋อยังไม่อิ่ม
บอกว่า
โอเค
เมื่อไหร่พี่ตุ้มจะหยุดถ่ายครับ
อ้าว
บูมพูดบูมพูด
โอเค เดี๋ยวให้บูมไปกินข้าวก่อนแล้วกันนะครับเพราะงั้นเราไปอยู่ที่พีคพีคพีคกินข้าวยัง กินข้าวยัง
กินเสร็จแล้วครับ
กินเสร็จแล้วครับอ่ะดูกล้องนี้ด้วย อ่ะวันนี้ไม่ทำอะไรครับ
วันนี้ ออกมาเดินสยามเล่นครับ
เดินสยามเล่นนะครับเดินกับใคร
เดินกับทีครับ
ที่แล้วอ๋อที่ไปกินข้าวแล้วใครอีกคนนึงใครอีกคนนึง
กับจีนครับ
จีนอยู่ไหน ตะโกนหาจีนหน่อยเร็ว
จีน จีน จีน
จีนกินข้าวอยู่เส้นกันนะครับให้จีนกินข้าวไปก่อน สงสารจีนจัง
มาเดินมากับเดินกับพี่ตุ้มครับผม
ป่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเซลฟี่กันสองคนนะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวเรางั้น
แก็บเลยครับแก็บเลยครับ
งั้นเราเดินไปหาไปหาใครดีวะนะไปหานายกันเถอะ
นายไหนอ่ะ
นายอยู่นู่นเฮ้ยไม่ใช่นายดินายนายนาย
อ๋อนายฮะ
เราจะให้ให้พีคนะครับเป็น
เฮ้ยนายว่าไงเพื่อน
พิธีกรภาคสนาม อีกคนนึง
เฮ้ยนายว่าไงเพื่อน
นาย
นายกล้องไหน
นายตื่นกี่โมงครับวันนี้
เที่ยงอ่ะ
นอนกี่โมงครับ
พี่ตื่นตีสี่ครึ่ง นอนตีสองอ่ะ
ทำไมนอนดึกครับ
เพราะว่าไม่มีถ่ายเช้าครับ ดูเพื่อนรักเพื่อนรัก
<laughs> เป็นคนติดซีรีส์คนหนึ่งเหมือนกัน นะครับ
เสื้อสวยนะพี่ตุ้ม
แล้วสวยมาก
เสื้อใครอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าว เพิ่งไปตัดผมมา
ใช่ครับ
หล่อ
แล้วตอนแรกก็เซ็ตเซ็ตดีๆอยู่แหละแล้วสักพักนอน
เอาเอาเอาไอ้นี่ออกครับ เอาหมวกออกหน่อย ครับผม ก็ดีอยู่นี่
มันเละแล้ว
ไปแล้วพี่ตุ้มบ๊ายบาย
ไปไหนอะ
เปลี่ยนชุดแล้ว
เข้าฉากอ๋อเดี๋ยวเราวันนี้เราเราจะพาไปดูน้องบูมเปลี่ยนชุดนะครับเฮ้ยพีค
ไม่
พี่ภูมิ
เอาจริงทำไมทำไมนักแสดงเหลือแค่นี้ครับ พี่บูมไม่สบาย
พี่ภูมิไม่สบาย bye bye
ตอนนี้ตอนนี้พี่บูมเจ็บคออยู่นะครับถ้ามียาอม
bye bye ดิ
ยาดมยาหม่อง
ส่งมาได้นะคะ
ส่งมาได้ส่งให้พี่บูม สงสาร
bye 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 bye
บ๊ายบายเข้าฉากก่อนไปเปลี่ยนชุดเร็ว อาจจะไลฟ์ก็ไม่นาน
พูดไม่ได้ตอนนี้พูดไม่ได้ค่ะ
พูดไม่ได้น้องน้องเสียงหายค่อนข้างน่าสงสารนิดนึง
เราจะไปไหนกันดีคะ
ตอนนี้เรามีกองอยู่ที่ที่ไหนบ้างนะ
วันนี้เรามีสามกองสามที่นี่วิ่งสุดเมื่อย
เราไปสัมภาษณ์สัมภาษณ์ผู้กำกับกันหน่อยไหม
สามารถพ่วงกับพ่วงกับวุ่นอยู่
ผู้ ผู้กำกับวุ้นอยู่
สวัสดีหน่อยดิ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับวันนี้กี่กองครับ
วันนี้สามกอง
กี่กล้องเลย
สี่กล้อง แต่เราโชคดีเราได้สองกล้อง
สุดยอด
เย้
<laughs> ไม่ต้องถ่ายบ่อย
ซึ่ง
นะ
ซึ่งไม่ต้องถ่ายบ่อย
ไม่ต้องถ่ายบ่อย
โอเค
ถ่ายเมื่อกี้ก็ ไปประมาณสิบคัทอะ
อุ้ย สุด
มีเวลาปั้นได้อ้าวนี่ก็เป็นผู้กำกับอีกคนนึงนะครับ
ครับ สวัสดีฮะวันนี้มาขายเสื้อให้ส้มมารีครับ
สวัสดีค่ะ
เสื้อเขียนว่า เอ่ออะไรวะ
เราชอบฟัง
เราชอบฟังเพลงเพราะนะครับ ติดตาม เอ็ม วี ได้วันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้นะครับ
แกแกนี่อยู่ Make It Right
แก
อ๋อเหรอเหรอเหรอโทษโทษโทษ
เปล่า
คิดค่าโฆษณานะคะ
โทษ
อันนี้คืออยู่ใน Make It Right
เอาจริงเหรอนี่คือได้ไหมไรเหรอ
เปลี่ยนชุดไหม
เปลี่ยนชุด
ไปแล้วครับไปเปลี่ยนชุดแล้วครับน้อง
<laughs> เร็วมาก
อืมเอาจริงตอนนี้คือเราต้องไปกองไหน
อันนี้เราอยู่กองนี้อยู่เราจะไปกองไหนจะดีต่อ
อ๋อ เรามีน้องอีกคนหนึ่งด้วยนะครับ
อ๋อกำลัง
กำลังฝึกเล่นกีตาร์อยู่
กำลังซ้อมอยู่พี่บีม
ใครใครรู้จักรถถังบ้าง
รถถัง bye bye หน่อยเร็ว
สวัสดีครับ
เออ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปหายบอก
นอนกี่โมงครับเมื่อคืน
เที่ยงคืนครับ
แล้วตื่นกี่โมงครับ
สิบโมงครึ่งครับ
ทำไมตื่นเร็วอ่ะ
ก็
นัดกี่โมงวะ
นัดบ่ายสามครับตื่นมากินข้าวครับ
อ๋อแต่มาเร็วอย่างนี้ นี่วันนี้วันนี้เข้าฉากฉากเลย
อ่า รถไฟฟ้าครับ
รถไฟฟ้านะครับ มีคนเข้ามาเรื่อยๆ ดีดีมากวันนี้เราจะมีถ่าย เอ็ม วี กันด้วยแต่เราไม่บอกว่าเป็นเพลงอะไร เขา อ่ะ เอางี้ดีกว่า คือวันนี้เราจะถ่าย เอ็ม วี กันซึ่ง
ใช่ฮะ
ตอนนี้ข้างนอกฝนตก
ตอนฝนตกก็ไม่รู้จะได้ถ่ายหรือเปล่า
ไม่รู้จะได้ถ่ายไหมแต่ ในความเป็นไปได้ของมันคือเอาจริงคือเราอยากให้ติดตามตรงที่ว่าเป็นเพลงใหม่ของน้องๆนักแสดงเรานะครับซึ่ง
ใช่รับรองว่าเป็นเพลงที่คนต้องร้องได้แน่นอน
ใช่อ่ะไม่บอกแล้วกันอุบไว้แต่ว่าตอนที่ถ่าย เอ็ม วี เนี่ยเราจะ
เปิดไลฟ์
พาไปดูเนาะว่าเขาถ่ายเพลงอะไรกัน แล้วก็อยากให้ติดตามกันนะครับเพราะว่าเพลงของเราเนี่ย
ครับ
มันโยก
มันโยกเต้นเต้นขอ sample
มันบ้าแล้วโอเค
อยากร้องมากเลยเพลงมันเพราะ
เพลงเพลงมันเพราะจริงเพลงเพลงมันน่ารักนะครับก็ตอนนี้นะครับก็ นักแสดงยังมีแค่นี้เพราะว่าตรงอื่นยังมี
วันนี้คือความ
สามกองเนาะ
พังมากๆกับการแยกกองเยอะแยะมากมาย
อีกอีกกองหนึ่งเป็น
อีกกองหนึ่งเป็นลู่กโม่กับ
ลูกโม
กลุ่มแฟนลูกโม่
อ่าลูกโม่กับแฟนลูกโม่นะครับแล้วก็
อีกกองหนึ่งเป็นเฟรมบุ๊คนะ
อีกกองหนึ่งเป็น เฟรมบุ๊ก
แล้วส่วนของเราเป็น
บอกด้วยว่าอยู่ตรงไหนเฟซบุ๊กอยู่ไหน
ฟิล เฟรมบุ๊คอยู่ที่
อ่าเฟรมบุ๊กอยู่ตรงพารากอนมั้ง
อยู่พารากอนฮะ
อ่าอยู่พารากอนชั้นห้า
ชั้นชั้นห้าครับเพลงคาเฟ่ครับ
ครับผมแล้วก็ส่วนลูกโม่เนี่ยจะอยู่ตรงฮาร์ดร็อก
ฮาร์ดร็อกคาเฟ่
นะครับแล้วของเราเนี่ยอยู่ตรงเกตเวย์ชั้นสี่นะครับ
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
ก็
ฟิลทีครับฟิลที
อุ้ย ถูกถูกทำร้ายร่างกายโอเคก็ยังไงก็วันนี้ก็ ก็อยากให้ติดตามกันแล้วเดี๋ยวถ้าใกล้เวลาไลฟ์ของของการถ่าย เอ็ม วี เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาไลฟ์ให้ดูสดๆอีกรอบนึงนะครับ
ครับ
บ๊ายบาย
ไป
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กลางลาน เซ็นเตอร์พอยต์ออฟสยามสแควร์นะครับเรามาถ่าย
ใช่แล้ว
เอ็ม วี กันซึ่งเป็นเพลงอะไรนั้นก็ต้องติดตามกันนะครับซึ่งวันนี้
ใช่ นี่
สวัสดีค่ะ
นี่คือนางเอก เอ็ม วี นะคะนางเอกเป็นผู้หญิงหนึ่งเดียว
เพราะว่าเป็นผู้หญิงวันนี้นะคะ ก็เลยต้องเป็นนางเอกนะคะ
สวยมากนี่ค่ะ
น้องแปลน
ช่างผมพังทำพังแล้วนะคะ
แฟน
ผมผมแฟนผมคนนึง
เฮ้ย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 
ไม่เอาค่ะไม่เอาไม่ออกสื่อค่ะไม่ออกสื่อ
ไม่นี่เป็นนี่นี่นี่เป็นแฟนกับพี่ตุ๊กค่ะ
สวัสดีครับ
เฮ้ย
เย้เอาล่ะอันนี้ดึงพลอยมาเป็นพิธีกร
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ
จำเป็น
วันนี้นะคะเราก็วันนี้เราบอกได้ไหมว่าเราถ่ายอะไร
เราจะพาไป บอกได้ว่า เอ็ม วี แต่
กูรู้เลยมึงปวดหัว
แต่เรายังยังไม่ได้บอกว่าเป็นเพลงอะไรให้ให้ติดตามกันแล้วกัน
อ่านะคะ วันนี้เราก็มาถ่าย เอ็ม วี เพลงกันนะคะ เราติดตามว่าจะเป็นเพลงอะไรแล้วก็ จะมีฝีมือใครบ้าง น่ากลัวมาก
น่ากลัวมากอ่ะ
ไปไปไปดูน้องๆอะไรกันนะคะ
ไปดูน้องกันดีกว่า
ตอนนี้น้องๆก็กำลังซ้อมกันอยู่นะคะ
เราซ้อมอยู่นะครับ อ่า
Yeah, this is Bangkok, Thailand.
Hello, it's me. Yeah.
เดี๋ยวเราเราจะมาพูดไทยคำ English คำนะครับ
ตอนนี้เรากำลังทำอะไรกันอยู่คะ
ตอนนี้เรากำลังจะ ร้องเพลงฮะ เรามาถ่าย เอ็ม วี ที่พัทยานะฮะ
ตอนนี้เราอยู่ที่พัทยานะคะ พัทยาเหนือ เฮ้ย พัทยา ตอนนี้อยู่ฮาราจูกุนะคะ แพลนเป็นรอบๆเลยค่ะ อ่า
ไหนวะ
ทำงานแล้วนะคะเดี๋ยวโดน
แลแลละ เราต้องทำงานละ
จำเอาเพลงได้ไหม
หนูจำไม่ได้
โอเครู้แล้วนะว่าเรา บูมต่อแต่ฉันก็ชอบ ในหัวใจใครต่อ
นี่อยากจะถามว่า วันนี้ถ่าย เอ็ม วี อัดอัดเพลงมาแล้วแต่มันยังร้องไม่ได้เนาะ
ใช่ ใช่ค่ะแต่ว่านี่โอ๊ยนี่ก็จำแบบเนื้อร้องของตัวเองไม่ได้เพราะว่ามันก็เยอะอยู่
อยากอยากปล่อยเพลงเร็วๆจังเลย
อยากปล่อยเพราะอุ้ย ตัดดีๆนะคะ หนูว่าพูดได้แค่นี้
อยากจะลืมก็ยังจะมาอยากจะลืมก็ยังจะมา
เอ้ยเพลงอะไรวะ เพลงอะไรเอ่ยเพลงอะไรไม่รู้นะครับต้องรอติดตามเนาะ
ใช่ค่ะลั่นไปแล้วนิดนึงนะคะก็รอติดตามชมได้
พร้อมเปล่าพร้อมเปล่า
แต่ว่าวันนี้หน้าบานมากเลยค่ะพี่ตุ๊ก
พร้อมเปล่าทำไมไม่พร้อมครับ
ปวดฉี่ฮะ
ไปฉี่ก่อนไหม
อันได้ฮะเดี๋ยวมันก็หายไป
เออ
วันนี้สยามคนน่ารักเยอะมากฮะ
ไหนอ่านคอมเมนต์อ่านคอมเมนต์
น้องบูมหายป่วยไวๆนะ
มีแต่บูม
โอ้ทำไมไม่พูดถึงคนอื่นเลยอ่ะ
น้องออฟก็มาแล้วน้องไปไหนมา
เอาเอาเล่นบ็อกเด้งมาฮะ
ไหนอะ
นายนายไทยอยู่เกียรติเวย์เอ้ยไม่ใช่นายนายไทยอยู่
ฮาร์ดร็อก
ฮาร์ดร็อกคาเฟ่
ยัง
ไม่ใช่หรอ
เราจะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับตอนนี้น้องกำลังเตรียมตัวถ่ายอยู่นะ
เขาจะเล่นกลอง
สวัสดีครับ
แต่หากว่าแล้วมันต้องอยู่ที่ตรงนี้ใจ
เฮ้ยทำไมกูอยากร้องอะไรตรงนี้บ้างคะ
ก่อนที่เราจะร้องนะครับ เราจะต้องจำไมค์ ใช่ครับ
วันนี้
แล้วประเด็น
วันนี้ร้องเสียงต่ำเสียงสูงครับ
แล้วแต่อารมณ์ครับวันนี้เจ็บวันนี้หายเจ็บคอก็น่าจะร้องแบบนี้ครับก็
ไหนไหนให้แกรบ
ก็ร้องแบบ ฉันชอบเวลาไปเดินไปดูทะเลดูน้ำทราย
เขาไม่
<laughs> ไม่ทันแล้วแหละไม่ทันแล้ว
ก็ลบไปดิคลิปเนี้ย
เออก็ลบไปเลยใครดูอยู่อ่ะเฮ้ยขอโทษค่ะ
เออ มา <laughs> เฮียครับเฮีย
ฮะ
เฮีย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 
ทำไม นึกตบเลยนะตบตบกล้อง
เฮ้ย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 
มีความรุนแรง ขอบคุณจ้า อะไรพี่
ไม่ได้หรอก ทำไมมาที่หนูบ่อยเลยแล้วเขาก็อยากดูผู้ชายไง
นะ อ๋อเหรอ
มีผลไม้ในกระป๋องก็ดีใจ
เดี๋ยวจะอาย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 หรือเปล่าลูก
ทำไมอ่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้เริ่มถ่ายกันแล้วนะครับ แล้วก็ยังไงก็ขอให้ติดตามแล้วกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย